ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมงานการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ขับเคลื่อนกัญชาครบวงจรต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสุขภาพสร้างรายได้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกระทรวงสาธารณสุขและเขตสุขภาพที่ห้าวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดงานการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ครั้งที่หนึ่ง เขตสุขภาพที่ห้า โดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิตร ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวรายงาน นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสาม กาญจนบุรี พรรคภูมิใจไทย นางศรีสมรรัศมีฤกษ์เศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ดอกเตอร์วรสุดาสุขารม สมาชิกพรรคภูมิใจไทย คณะผู้บริหารจังหวัดกาญจนบุรี อธิบดีกรมในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพทุกเขต หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมต้อนรับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า ตามที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามปลดพืชกัญชาออกจากรายการยาเสพติดให้โทษ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีผลบังคับใช้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา โดยการลงนามปลดพืชกัญชาออกจากรายการยาเสพติดนั้นมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชน สามารถนำมาใช้ดูแลสุขภาพตนเองเบื้องต้น และต่อยอดเศรษฐกิจครอบครัวหลังจากที่ประเทศไทยเปิดโอกาสให้นำกัญชามาใช้ทางการแพทย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องนี้ได้มีการติดตามประสิทธิผลและความปลอดภัยของการใช้ยากัญชาในการรักษาโรคต่างๆ การเข้าถึงยากัญชาทางการแพทย์ของประชาชน เปิดคลินิกกัญชาในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ซึ่งพบว่าผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาด้วยยากัญชามากขึ้นและมีความปลอดภัยสูงนอกจากนี้การให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเมื่อประชาชนมีความรู้ความเข้าใจจะเป็นภูมิคุ้มกันสำคัญในการทำให้กัญชา ถูกใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง ดังนั้นผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ จึงกำหนดให้มีการจัดประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ขึ้นใน สิบสอง เขตสุขภาพทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ในงานมีการประชุมวิชาการทั้งภาคประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งตลอดการจัดงานทั้ง สาม วันมีเป้าประสงค์เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวเพิ่มเติมว่าการดำเนินงานของเขตสุขภาพที่ ห้า ประกอบไปด้วย แปด จังหวัดได้แก่ราชบุรี เพชรบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม และประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นเขตสุขภาพที่มีความหลากหลายทางสังคมวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ และยังเป็นเขตสุขภาพที่มีความโดดเด่นในการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาทางการแพทย์และสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจ นำโดยนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ ห้า รวมทั้งนายแพทย์สาธารณสุขทั้ง แปด จังหวัด มีการดำเนินการครอบคลุมทุกมิติในด้านต้นน้ำ มีพื้นที่การปลูกที่กำลังดำเนินการมากกว่า สามพัน ไร่ ครอบคลุมทั้ง แปด จังหวัด และยังมีกัญชาพันธุ์พื้นถิ่นได้แก่กัญชาพันธุ์ตะนาวศรีอีกด้วย ในส่วนกลางน้ำมีโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี ดับเบิลยู เอช โอ ถึง สาม แห่งที่พร้อมกำลังการผลิตตอบสนองต่อการรักษามาตรฐานได้แก่โรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี อีกทั้งในส่วนของปลายน้ำทางด้านการสาธารณสุขที่มีโรงพยาบาลราชบุรีนำร่องการดำเนินงานกัญชาในผู้ป่วยเพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนด้วยกัญชาเสรีทางการแพทย์ต่อไป นอกเหนือจากการประชุมวิชาการแล้วยังมีนิทรรศการตลาดนัดความรู้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่มีผลงานโดดเด่นมาร่วมจัดแสดงให้ประชาชนได้เห็นสัมผัสชิมและลงมือทำทั้งนี้สถาบันกัญชาทางการแพทย์สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานที่ประสานหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งเอกชนมาร่วมจัดกิจกรรมประชุมวิชาการและแสดงผลงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการนำกัญชาไปใช้ประโยชน์ทางสุขภาพของประชาชนสามารถนำไปต่อยอดทางเศรษฐกิจได้นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขร่วมให้ความรู้อีกมากมายได้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากรมการแพทย์กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกรมสุขภาพจิตกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังมีหน่วยงานจากกระทรวงอื่นๆกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วยสำหรับการประชุมวิชาการด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการนำมาใช้รักษาโรคยาสารสกัดกัญชาตำรับยากัญชาแผนไทยน้ำมันกัญชาตำรับหมอพื้นบ้านยังมีมหกรรมกัญชากัญชงชิมช็อปอาหารที่ปรุงด้วยกัญชาเช่นกระเพราการกันคุกกี้กัญชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงลานกิจกรรมให้ความรู้และการสาธิตอาหารกัญชาตำรับชาววังเพชรบุรีการทำยาหม่องผสมกัญชาพิมเสนน้ำผสมกัญชาการเตรียมดินปลูกกัญชารวมทั้งบริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ฟรีบริการตรวจรักษาจ่ายยากัญชาโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
ที่ดิน สามร้อยห้าสิบ ไร่ มีโรงปลูกแบบ Green Lighting ประมาณ สามสิบสี่ โรงเรือนนะครับ
เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
มีวิสาหกิจชุมชนร่วมกัน สี่ร้อย วิสาหกิจครับท่าน
มันต้องมีร้านขายผลิตภัณฑ์ด้วยนะ
ครับ มีร้านขายผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นศูนย์ท่องเที่ยวด้วยครับ
อืม
ครับท่านครับ ได้
ใหญ่มากเลยใหญ่มากครึ่งครึ่งฮะจะส่งให้กรมครึ่งหนึ่งแล้วก็เขา
นี่ดีตรงนี้ใบ
บริหาร
ครับ มันจะได้ทำให้ เอาใบออกจะได้เขาเรียกอะไรสารอาหารจะได้เห็นเลย
ทีนี้เอากลับเข้าฟาร์มไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามีแมลงมีอะไรปนเปื้อน
นายอำเภอสังขละบุรีเพิ่มมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ในการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองลูเนื่องจากเป็นพื้นที่หนึ่งที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะโรงพยาบาลสังขละบุรียังคงเดินหน้าคัดกรองผู้ป่วยพร้อมบริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตรวจ เอ ที เค ขณะยอดผู้ติดเชื้อจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ สองร้อยยี่สิบสอง รายประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านไหลน้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แทนนายเจริญศรีเริ่มสกุลอดีตผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตโดยใช้ศาลาอเนกประสงค์ซึ่งตั้งอยู่หน้ากุฏิพระครูกาญจนสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดสนีสุวรรณารามซึ่งเป็นอาคารโล่งโปร่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกเป็นหน่วยเลือกตั้งโดยประชาชนทุกคนที่มาเลือกตั้งในวันนี้จะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิพร้อมมีเจ้าหน้าที่อสมอส มาคอยแนะนำขอความร่วมมือให้มีการเว้นระยะห่างซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้มีประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ คนแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่คาดว่าวันนี้น่าจะมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย คนทั้งนี้นายสุทธิพรศิวเทพกุลนายอำเภอสังขละบุรีกำชับการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านในครั้งนี้เป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพื่อให้ได้คนดีมาเป็นตัวแทนประชาชนทำงานร่วมกับราชการในการดูแลทุกสุขของประชาชนและพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญหน้าต่อไปเนื่องจากในพื้นที่ตำบลหนองลูเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่พบการระบาดของโควิด สิบเก้า และมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทุกวันทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกและป้องกันการระบาดสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเมื่อมาใช้สิทธิ์ขอความร่วมมือให้มีการสวมหน้ากากอนามัยและแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้สิทธิ์โดยจะจัดช่องลงคะแนนแยกส่วนให้ต่างหากและลดระยะเวลาในการอยู่ในพื้นที่หน่วยเลือกตั้งขณะที่โรงพยาบาลสังขละบุรียังคงเปิดหน่วยบริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า บริเวณหน้าตึกเก่าตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในประชาชนกลุ่มเสี่ยงและผู้ที่ครบกำหนดกักตัวที่บ้านครบ สิบ วัน ภายหลังจากได้รับการรักษาและติดตามอาการจากเจ้าหน้าที่จนครบแล้ว รวมทั้งประชาชนที่เริ่มมีอาการไอเจ็บคอและมีไข้ ซึ่งแต่ละวันมีประชาชนมาใช้บริการ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย คนนายแพทย์กฤษดาวุฒยากรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรีเปิดเผยว่าหากประชาชนคนไหนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยสามารถเดินทางมาขอตรวจด้วยชุด เอ ที เค ซึ่งโรงพยาบาลเปิดหน่วยบริการได้รวมทั้งหากมีอาการเจ็บคอและมีไข้สงสัยจะได้รับเชื้อก็สามารถมารับบริการตรวจได้เช่นกันซึ่งที่ผ่านมามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ รายแต่วันนี้แนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่เริ่มลดลงบ้างแล้วแต่ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนอกจากนั้นถ้าท่านอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลสามารถขอรับการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือ สถานีอนามัยใกล้บ้านเพื่อความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางขณะที่สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กาญจนบุรีวันนี้อำเภอสังขละบุรีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่แล้ว สองร้อยสิบหก ราย เสียชีวิตแล้ว สาม ราย ขณะที่จังหวัดกาญจนบุรีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ สองร้อยยี่สิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสม เก้าพันห้าร้อยสิบสอง ราย อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล สามพันสอง ราย หายกลับบ้านแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบห้า ราย
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำผู้บริหารเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นปรับปรุงสีทางข้ามสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเวลา เก้านาฬิกาที่บริเวณสี่แยกไฟแดงหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นตำบลท่าเรืออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานโครงการข้ามถนนปลอดภัยบนทางม้าลายเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นพร้อมด้วยนายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตสามนายอนุชาหอยสังนายอำเภอท่ามะกานายอุทัยขันทองรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนางสาวปุญญวีโพธิพิพิธนายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นตำรวจและประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นจัดโครงการข้ามถนนปลอดภัยบนทางม้าลายเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางม้าลายและเป็นการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนที่จะส่งผลต่อความสูญเสียของชีวิตและทรัพย์สินที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลที่ให้ความสำคัญเร่งด่วนจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ใช้ทางข้ามม้าลายที่ส่งผลต่อชีวิตของประชาชนทั้งนี้ได้ร่วมกันทาสีทางม้าลายบริเวณสี่แยกไฟแดงซึ่งเป็นจุดที่มีนักเรียนและผู้ปกครองใช้ข้ามถนนเป็นประจำเนื่องจากเป็นสถานศึกษาให้ทางข้ามมีสีสันชัดเจนให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางข้ามนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงทางข้ามในพื้นที่เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นทุกแห่งอีกด้วย ดร.เกศทิพย์ สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์มณฑปพระเทพมงคลรังสีณวัดเทวสังฆารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีพระกิตติสุวัฒนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้โดยในช่วงแรกพระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโยรองเจ้าคณะจังหวัดรูปที่สองได้ให้ศีลจากนั้นเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำรับพรจากนั้นรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแนะนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์มณฑปพระเทพมงคลรังสีโดยพระสงฆ์ได้สวดเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในการประกอบพิธีสำหรับการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์คือพิธีวางแผ่นศิลาจารึกเวลาวันเดือนปีอันเป็นมงคลที่เรียกว่าดวงฤกษ์แห่งการก่อสร้างไว้ณบริเวณสถานที่ก่อสร้างอาคารถาวรต่างๆโดยมีความเชื่อว่าเพื่อให้อาคารหรือสถานที่ที่จะทำการก่อสร้างเกิดความถาวรมั่นคงและดำเนินการก่อสร้างไปอย่างราบรื่นไร้อุปสรรคและปัญหาต่างๆเนื่องจากที่ผ่านมารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมคณะได้จัดการทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสร้างมณฑปพระเทพมงคลรังสีโดยได้จำนวนเงินจากการทอดพระป่าสามัคคีทั้งสิ้น สามล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทพร้อมทั้งได้มอบให้กับทางวัดเพื่อดำเนินการในการก่อสร้างมณฑปพระเทพมงคลรังสีเนื่องจากพระเทพมงคลรังสีหรือหลวงปู่ดีพุทธโชติอดีตเจ้าวาดวัดเทวสังฆารามซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อครั้งยังบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดเทวสังฆารามแห่งนี้และพระเทพมงคลรังสียังนำสมเด็จพระสังฆราชเจ้าไปศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดเสน่หาและวัดบวรนิเวศวิหารพร้อมทั้งได้สร้างโรงเรียนเทวานุกูลขึ้นเพื่อใช้เป็นสถานที่ให้สมเด็จพระสังฆราชเจ้าได้ทรงสอนพระภิกษุและสามเณรที่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้
นะคะสร้างคุณูปการและความภาคได้อุปถัมภ์นะคะเกี่ยวกับการศาสนานะคะในทุกๆวัดค่ะเป็น มากนะคะเงินและทดสอบ ไม้สักทองนะคะไม้ชัยชัยพฤกษ์ ค่ะก็ เพื่อนกันค่ะท่านคะค่อยๆเข้าเข้าแถวกันนะคะ ดูแลท่านประธานด้วยค่ะ ค่อยๆค่ะท่านคะค่อยๆค่ะท่าน ท่านคะแล้วก็ มีน้ำดื่มนะคะอย่า นะคะให้ท้องถิ่นด้วยค่ะถึงแม้จะไม่อันตรายมากแต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ
อากาศร้อนแหล่งท่องเที่ยวพบนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติไปท่องเที่ยวหนาแน่นโดยเฉพาะชาวต่างชาติพบว่าไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องการสวมแมสป้องกันโควิด สิบเก้า สาธารณสุขเร่งเชิญชวนประชาชนออกไปรับวัคซีนป้องกันโควิด สภาพอากาศร้อนตามแหล่งท่องเที่ยวพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเริ่มเดินทางไปท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวการเพิ่มขึ้นแต่ยังพบว่าไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องการสวมแมสป้องกันโควิด สิบเก้า กันเท่าใดรวมถึงทางเจ้าหน้าที่ตามแหล่งท่องเที่ยวก็ไม่เข้มงวดกับเรื่องนี้เท่าใดนักส่วนสาธารณสุขการเร่งเชิญชวนประชาชนออกไปรับวัคซีนก่อนเทศกาลสงกรานต์มาถึงผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเช่นน้ำตกพบนักท่องเที่ยวหนาแน่นเนื่องจากช่วงนี้ในพื้นที่กาญจนบุรีมีสภาพอากาศร้อนมากเกินถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นน้ำตกหรือถ้ำจะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติเดินทางไปท่องเที่ยวลงเล่นน้ำพักผ่อนกันเป็นจำนวนมากและช่องทางเข้าไปในพื้นที่ท่องเที่ยวจะเข้มงวดเรื่องนักท่องเที่ยวต้องตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายรวมถึงต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มก่อนจะเข้าไปในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ตามและจากการสังเกตยังพบว่าเมื่อผ่านจากจุดเจ้าหน้าที่ตรวจแล้วนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะไม่ค่อยสวมแมสป้องกันโควิด สิบเก้า กันเป็นส่วนใหญ่อีกทั้งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เดินเข้าไปตรวจสอบสอดส่องปล่อยให้นักท่องเที่ยวได้ปล่อยตัวตามสบายประชาชนกับนักท่องเที่ยวชาวไทยจึงฝากผ่านไปยังตามแหล่งท่องเที่ยวให้ช่วยสอดส่องเข้มงวดเรื่องนี้เพิ่มขึ้นไม่ใช่เฉพาะจุดทางเข้าเท่านั้นสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นี้จะติดกันง่ายมากโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เป็นจำนวนมากแม้ว่าผู้ที่ติดจะฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้วก็ตามและสถานที่กักตัวแต่ละแห่งก็ไม่มีเพียงพอต่อการเข้าพักคอยต้องให้ประชาชนกักตัวอยู่กับบ้านแต่การกักตัวกับบ้านก็ไม่ค่อยเข้มงวดจึงแพร่เชื้อติดคนในบ้านครอบครัวเพิ่มสูงขึ้นมากในช่วงนี้ส่วนทางสาธารณสุขกาญจนบุรีก็เร่งรณรงค์เชิญชวนประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนออกไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าเทศกาลสงกรานต์เกรงว่าสถานการณ์โควิดจะเพิ่มทวีมากยิ่งขึ้นจึงฝากให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนออกไปรับวัคซีนตามห้างใหญ่ๆจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทุกแห่งในเวลาราชการ
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก